สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทนนะครับผม วันนี้ก็ มีอีกหนึ่งชุดมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ก็จะมาทำให้ดูกันครับก็คือเดี๋ยวขอเล่าให้หนึ่งครับว่า ชุดนี้นะครับมันจะเป็นชุดเอ่อ ป้องกันแบตเตอรี่หมดหรือป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่น็อคอะไรเงี้ยเราก็รู้กันดีว่าแบตเตอรี่เป็น ก็คือเป็นอุปกรณ์ในระบบโซลาร์เซลล์ที่มีราคาแพงที่สุดนะครับผมแล้วก็มีอายุการใช้งานที่สั้นที่สุดนะครับผม ยิ่งถ้าเกิดเรา ดึงใช้งานแบตเตอรี่แบบลึกๆก็คือว่าเหมือนกับแบบว่า ดึงใช้งานจนเกือบจะหมดหรือแทบจะหมดทุกวันทุกวันเงี้ยแบตเตอรี่จะอยู่กับเราได้ ได้เอ่อไม่นานนะครับผมก็คือมันจะเสื่อมเร็วนะครับ อย่าง มันเป็นทุกแบตครับผมแบตลิเธียมแบตเอ่อน้ำแบตตะกั่วกรดแบตเป็นหมดครับแบตหงแบตแห้งเป็นหมดครับถ้าเราดึงใช้งานมันลึก จนเกินไปต่อวันแล้วก็ชาร์จให้เต็มแล้วก็ดึงใช้งานจนลึกเนี่ยมันจะเสื่อมเร็วมากก็คือมันจะอยู่กับเอ่อจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะครับผม ทีนี้ก็ ชุดนี้มีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อ save แบตเตอรี่ก็คือว่า สมมุติว่าอ่ะอย่างกลางวันเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าแผงก็ผลิตไฟมาได้นะครับผมมันก็เวลาเราใช้งานกลางวันเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่อยู่แล้วแต่ทีเนี้ย พอเวลาเราใช้งานกลางคืนเนี่ยมันมันไม่มีอะไรที่จะมา เอ่อรองรับบางคนก็มีระบบต่ำตัด เอ่อเพื่อที่จะแบบถ้าถ้าแบตเตอรี่ต่ำก็ตัดอะไรอย่างเงี้ยตัดการใช้งานจากแบตเตอรี่ไอ้ตัดตัดการใช้งานไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็มีหลายๆระบบแต่ว่า มันก็มี อีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า แล้วถ้าเกิด บางท่านแบบ ใช้งานจนแบตหมดปุ๊บ ก็เป็นอะไร เอ ที เอส หรือเป็นแมกเนติกสลับเป็นไฟบ้านอะไรเงี้ยมันก็มีหลายๆอย่างนะผมแต่ทีเนี้ย เอ่อ บางระบบอะหรือบางคนอะเออแบบว่า อยากจะใช้งาน อยากจะใช้งานโดยที่ว่าเราไม่ต้องมา นั่งเอ่อคอยที่จะมา ตัดต่อมันเองหรืออะไรเองเนี่ยก็คือทำให้มันเป็นอัตโนมัติอะนะครับผมอันนี้ก็คือมันจะเข้าไปช่วยตรงที่ว่า ถ้าแบตเตอรี่ต่ำ จนถึงโวลต์ที่เราตั้งไว้อย่างสมมติอ่ะผมยกตัวอย่างชุดเนี้ย มันเป็นชุดที่ไปใช้กับระบบ สี่สิบแปด โวลต์แต่มันใช้ได้หมดครับผม สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยมันใช้ได้หมด ทีเนี้ยเอ่อผมยกตัวอย่างชุดนี้เป็นชุดที่ใช้กับระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ซึ่ง บ้านลูกค้าเนี่ยเป็นบ้านไฟไฮเป็นไฟไฮโวลต์จากแผงมานะครับผมไฟไฮโวลต์จากแผงมาแล้วมาเข้า switching แล้วจาก switching อ่ะก็ไปเข้าเอ่อ เอ็ม พี พี ที แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม แล้วเนี้ยชุดเนี้ยก็คือ เอาไปเสริม เอาไปเสริมยังไงก็คือเอาไปเสริมว่าเวลากลางคืนเนี่ย เวลาเราใช้งานอยู่เนี่ยแล้วแบตเตอรี่มันลดลงมาจนถึงโวลต์ที่เราตั้งสักอ่าในระบบ สี่สิบแปด โวลต์ผมก็จะตั้งไว้สัก ห้าสิบ โวลต์พอลงมาถึง ห้าสิบ โวลต์ปุ๊บเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยก็จะเอาไฟบ้านอ่ะเข้าไปช่วยชาร์จโดยผ่าน switching อ่านะครับผมโดยผ่าน switching นะครับก็คือจะต่อจากตรงนี้ไปรวมกับ ไฟที่มาจากแผงที่เป็นที่เป็นมาจากแผงแล้วเข้า switching อ่ะก็คือเป็นการเป็นการผสมไฟอ่ะ นะครับผมแต่อันนี้คือใช้ไฟบ้านแต่อันเนี้ยเราก็จะตั้งว่าไม่ให้ชาร์จจนเต็มอ่ะก็คือให้ให้ชาร์จสัก เอ่อให้ชาร์จสักแบบว่าครึ่งหนึ่งหรือว่า อย่างสมมุติเอ่อระบบ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ย มันชาร์จเต็มอยู่ที่ ห้าสิบหก โวลต์เป็นลิเธียมฟอสเฟต อันเนี้ยผมก็จะตั้งไว้ว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำถึง ห้าสิบ โวลต์ ให้ให้เอาไฟบ้านเข้าไปช่วยชาร์จ พอชาร์จจนถึง ห้าสิบสอง โวลต์ ก็ตัดการชาร์จคือชาร์จไม่เต็มเหมือนชาร์จเลี้ยงไว้ ให้มันอพอเช้ามาพอเช้ามาแผงก็ชาร์จปกติ อ่านะครับผมแผงก็ชาร์จปกติเพราะว่าเราไม่ต้องชาร์จจนเต็มเราชาร์จแค่ เลี้ยงแบตเตอรี่ไม่ให้แบตเตอรี่อ่ะ เอ่อถูกดึงแบบโวลต์ตกหรือโวลต์หรือจน บี เอม เอส ตัดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการให้มันถูกดึงขนาดนั้น นะครับผมเพราะว่าผมมองว่าถ้าเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะอยู่กับเราได้นานนะครับผมจะอยู่กับเราได้นาน นะครับเพราะเราไม่รู้บางวันเราใช้ไฟเยอะไฟน้อยเราไม่รู้นะผมบางวันเราใช้ไฟเยอะอ่ะ มันก็ ถ้าไม่มีระบบนี้ก็ถูกดึงจนแบตเตอรี่เอ่อ บี เอม เอส ตัดไปเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันไหนเราใช้ไฟน้อยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันเป็นบางวันเพราะระบบนี้ที่บ้านผมก็ใช้อยู่ ระบบนี้มันไม่ค่อยได้ใช้งานเพราะว่าเรา ถ้าเราใช้งานปกติ เราจะรู้เราจะไม่ดึงจนแบบลึกจนเกินไปไม่ดึงจนแบบเกือบแบตเกือบหมดอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันจะมีบางวัน แบบมีสังสรรค์ปาร์ตี้หรือญาติพี่น้องมาหาหรือเป็นเทศกาลอะไรที่เราเผลอหรือเราลืมแล้วเราดึงจนแบบดึงใช้งานจนแบบเยอะเกินไปอย่างเงี้ยจากแบตที่เรามีอยู่เงี้ย ตรงนั้นแหละมันคือเรา เรายังไม่ทันได้รู้แล้วมันก็จะ เอ่อไปช่วยตรงนั้นแหละว่าอ๋อพอดึงถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะตัด เอ่อไฟบ้านเข้ามาช่วยชาร์จนะครับระบบเราก็จะไม่ล่มแบตเตอรี่เราก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นระบบเอ่อก็คือตัวนี้เป็นระบบที่แบบว่า เอาไว้ป้องกันตรงนั้นนะครับผมไว้ป้องกันตรงนั้น ไว้ป้องกันวันที่เราใช้ไฟเยอะๆหนักๆโดยที่เราลืมไปว่าแบตเตอรี่เรามีแค่นี้นิดเดียวอะไรเงี้ย แต่แต่ถ้าเกิดแบตเตอรี่เรามีเยอะมากมายก็จน เหลือกินเหลือใช้มันก็ไม่เป็นไรนะผมแต่ส่วนมากที่เจอ ก็คือแบตเตอรี่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ผมก็เลยคิดระบบที่จริงผมระบบนี้ก็คือทำใช้งานที่บ้านตั้งนานแล้วล่ะนะครับผมแต่อันนี้ก็คือทำขึ้นมาเพื่อที่จะไปใส่ให้ลูกค้านะครับผมไปใส่ให้ไปติดตั้งให้ลูกค้า ก็คือเป็นเพิ่มเติมระบบเข้าไปให้ ช่วยให้ระบบการใช้งานของบ้านลูกค้ามันดียิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมานั่งห่วงคือใช้อย่างเดียว ใช้ไปเลยทีนี้ก็ถ้าเกิด วันไหน เอ่อเผลอใช้ไฟเยอะก็มีตัวนี้ช่วยโดยที่ไม่ต้องระบบหนึ่งระบบไม่ล่มสองเอ่อแบตเตอรี่ไม่เสื่อมเร็วนะครับผมเพราะมีนี้ช่วยคอยไม่ต้องใช้จนถึง บี เอ็ม เอส ตัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับผมว่ามันทำงานยังไงแต่ระบบนี้มันเหมาะกับเอ่อ บ้านที่แบบว่ามี switching ในการ ชาร์จแบตเตอรี่หรือมี switching ช่วย เอ่อรับไฟ high volt มาจากแผงแล้วก็ผ่าน switching แล้วก็เข้าไป ชาร์จเอ่อเข้าไปจ่ายให้ เอ็ม พี พี ที เพื่อที่จะชาร์จแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้คือ หรือบ้านไหนที่มีระบบ grid กูอะไรเงี้ยมันจะ grid กูคือระบบผสมไฟอะไรเงี้ยครับผมก็มันจะเหมาะกับตรงนั้นนะครับเหมาะกับตรงนั้นนะครับระบบนี้เอาซึ่งบ้านลูกค้าที่ผม จะเอาไปติดตั้งให้เนี่ยก็คือเป็นระบบเป็นเป็นระบบที่ผมติดตั้งให้ลูกค้าแล้วครับผมทีนี้ก็มีก็อย่างที่บอกเขาเป็นไฟ high volt มาแล้วก็มาเข้า switching จ่ายให้ เอ็ม พี พี ที แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ นะครับผมชุดนี้คือเอาไปต่อร่วมการใช้งานคือแต่ไป ไปต่อร่วมกันตรงเอ่อเข้า switching เดี๋ยววันที่ไปต่อเสร็จอะไรก็จะถ่ายดูอีกทีนะครับผม อันนี้ก็มาบอกกันก่อนนะครับเพิ่งทำเสร็จนะผมว่ามันทำงานยังไงนะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็จ่ายผมก็เปรียบเสมือน ใช้ switching เนี่ยเปรียบเสมือนแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ สี่สิบแปดโวลต์นะครับเพราะเป็นระบบ สี่สิบแปดโวลต์อ่ะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ไฟบ้านเข้าก็คือเบรกเกอร์ไฟไฟ เอ ซี เข้าไฟบ้านเข้าตรงนี้ อันนี้แบตเตอรี่ นะครับต่อไปแบตเตอรี่เพื่อวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับอันนี้อันนี้วัดโวลต์ตรงนี้ไปใช้งานนะครับตรงนี้คือไปใช้งานบวกลบไปใช้งานก็คือไปเข้า switching ไปเข้าชุด grid กูที่มีอยู่แล้วนะครับผมเอาตรงนี้ไป ใช้ไปขนานคือไปขนานร่วมกับชุด grid กูที่มีอยู่แล้วนะครับผมคือตรงนี้ไปใช้งาน อันนี้แบตเตอรี่อันนี้แบตเตอรี่เข้าอันนี้ ไฟบ้านเข้านะครับผมตามนี้ อันนี้ผมก็เอามิเตอร์มาจับให้ดูว่าเดี๋ยวมีไฟออกตรงนี้นะครับผมเวลาที่มันทำงานนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันทำงานก็บอกก่อนว่าไฟบ้านเข้าไปเสร็จปุ๊บไฟไฟบ้านวิ่งเข้าไปปุ๊บ มารออยู่ตรง magnetic ตรงนี้ปุ๊บ แล้วพอโวลต์โวลต์ของแบตเตอรี่ต่ำจนถึงห้าสิบโวลต์ที่เราตั้งไว้ เอ่อเจ้า ไอ้ต่ำตัดเต็มต่ำตัดเต็มต่อตรงนั้นน่ะก็จะ ไม่จ่ายไฟไม่จ่ายไฟออกมาที่รีเลย์พอไม่จ่ายไฟออกมาที่รีเลย์ปุ๊บรีเลย์ก็ตัดการทำงานพอรีเลย์ตัดการทำงานปุ๊บ เอ่อมันก็จะ สั่งจ่ายให้กับ magnetic ทำงาน ก็คือจะครบวงจรสั่งจ่ายให้ magnetic ทำงานปุ๊บไฟที่มารอตรงนี้ในภาคกำลังก็จะวิ่งผ่านมาปุ๊บมาเข้าไดโอด ฝั่งขา เอ ซี ออกจากไดโอด เอ ซี เป็นบวกลบก็มาเข้าตรงนี้แล้วก็ไปต่อให้กับ ขนานกับ grid กู ที่เข้า switching ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมประมาณนั้น นะครับไม่งงนะครับผมแต่ก็ แต่ก็น่าจะงงอ่ะแต่ผม <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ให้เข้าใจนะครับแต่ว่าก็สามารถเอ่อมาทักมาคุยกันหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมเพราะว่า มันทำงานจากค่อนข้างกลับกันกับเอ่อต่ำตัดเต็มต่อนี่จะเป็นต่ำต่อเต็มตัดนะครับ ก็คือต่ำถึงห้าสิบโวลต์ก็จะต่อต่อคือต่อไปชาร์จแบตเตอรี่ต่ำแบตเตอรี่ลดลงถึงห้าสิบโวลต์ปุ๊บ มันจะต่อการทำงานก็คือต่อระบบจะต่อทำงานปุ๊บเพื่อที่จะไปชาร์จแบตเตอรี่ แต่พอถึงห้าสิบสองโวลต์ตามที่เราตั้งไว้มันก็จะตัดตัดก็คือตัดการทำงานคือหยุดชาร์จหยุดจ่ายไฟประมาณนั้นนะครับผม ก็อันนี้ใช้ต่ำตัดเต็มต่อมาเป็นต่ำต่อเต็มตัดนะครับผม <laughs> มันใช้งานได้ถ้าเกิดใครติดตามผมมาก็จะเห็นที่บ้านผมทำอยู่นะครับคลิปแรกๆผมอธิบายอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เจาะลงลึกอะไรขนาดนั้นแต่อันนี้พอดีมาติดตั้งแล้วที่บ้านลูกค้าแล้วบ้านลูกค้ามีปัญหาก็เลยต้องต้องทำไปติดตั้งเพิ่มเติมเสริมให้ลูกค้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามันทำงานยังไงนะครับผมอันนี้ไฟบ้านเข้า นะครับไฟบ้านเข้าอ่าไฟบ้านเข้าตรงนี้ ปึ๊บอันนี้ไฟบ้านเข้านะครับผม มันจะมันจะยังไม่ไม่สมบูรณ์ต้องต้อง ต้องเปิดไฟที่จริงอ่ะจริงเราต้องเปิดไฟอันนี้ก่อนเปิดไฟแบตเข้าก่อนอ่ะแต่มันเปิดไฟอะไรเข้าก่อนก็ได้มันไม่ใช่ปัญหานะผมแต่การทำงานจริงๆอ่ะต้องเปิดไฟแบตเข้าไปก่อนอันนี้คือต่อแบตเข้ามาแล้วแบตเตอรี่ก็คือผมต่อจาก switching นะครับผมอ่ะใช้ switching แทนแบตเตอรี่ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะอันนี้แบตเตอรี่เข้าปุ๊บ อ่ะแบตเตอรี่เข้าปุ๊บ เห็นไหมครับผมข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะผมเนี่ย อ่ะเห็นครับผม มันจะโชว์ ห้าสิบสองจุดหก ก็คือเท่ากับตรงเนี้ยอันนี้มัน ห้าสิบสองจุดสี่ ก็ประมาณนั้นมันเป็นค่าคาดเคลื่อนก็คือเป็นพวกเสาโคมสายไฟอะไรเงี้ยเห็นไหมครับผม ห้าสิบสองจุดหก ทีนี้เวลาตั้งอ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งนี่ผมตั้งกล้องก็เลยไม่อยากจะขยับนะครับเดี๋ยวมัน อันนี้ผมจะตั้ง เอ่อ ผมจะตั้งไว้ที่ว่าให้มันให้มัน ลดลงถึง ลดลงถึงห้าสิบ แล้วค่อยไอ้นี่ค่อยทำงาน นะครับก็คือ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำถึงห้าสิบโวลต์เนี่ย ก็ให้ ไฟบ้านเข้าไปช่วยชาร์จ นะผมแต่ถ้าเมื่อไรที่แบตเตอรี่ยังไม่ถึงห้าสิบโวลต์เนี่ย ก็คือไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องช่วยชาร์จระบบนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับผมระบบนี้จะทำงานต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำถึงห้าสิบโวลต์ก็จะจ่ายไฟ จ่ายไฟบ้านเข้าไปช่วยชาร์จแบตเตอรี่แล้วพอถึงห้าสิบสองโวลต์ ก็ให้หยุดชาร์จประมาณนั้นเป็นการ save แบตเตอรี่นะครับผม โอเคนี่เปิดไฟเปิดไฟแบตเข้าไปแล้วนี่ไฟแบตเข้าไปแล้วนะผมนี่ไฟแบตเข้าไปแล้ว อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก อ่ะดูตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ช่างมันเพราะว่ามันเป็นค่าคาดเคลื่อนกันนิดหน่อยนะผม อันนี้เปิดไฟบ้านเข้าไปเห็นไหมครับผมมันจะยังไม่ทำงานที่จริงเราต้องเปิดไฟแผงก่อน เราต้องเปิดไฟแผงก่อนไอ้ไม่ใช่ไฟแผง <laughs> ผู้ผิดต้องเปิดไฟแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนี่คือแบตเตอรี่อันนี้คือไฟบ้านอ่ะเปิดไฟแบตเตอรี่เข้าไปก่อนให้ระบบมันทำงานปกติก่อนเห็นไหมครับผม เพราะว่า อันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดอ่าเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดู อันนี้เปิดมิเตอร์ให้ดู วัด ดี ซี อ่ะยังไม่มีไฟเห็นไหมครับผม มันจะยังไม่มีไฟนะครับตัวนี้ยังไม่มีไฟ แต่พอ โวลต์เราใช้งานแล้วโวลต์แบตเตอรี่ลดลง นะครับผมโวลต์ของแบตเตอรี่ลดลงปุ๊บลดลงเรื่อยๆนะครับผมโวลต์แบตเตอรี่ลดลงเรื่อยๆ ถึงห้าสิบโวลต์เมื่อไรตามที่เราตั้งไว้ อ่ะเนี่ย พอโวลต์แบตเตอรี่ลดลงถึงห้าสิบโวลต์ตามที่เราตั้งตัว ต่ำต่อเต็มตัดไว้ตัวเนี้ย มันก็จะ ไม่จ่ายไฟออกมาที่รีเลย์ พอไม่จ่ายไฟออกมาที่รีเลย์ปุ๊บ ไฟ ไฟที่เอ่อมารอ ตรงเนี้ย ก็คือจะวิ่งครบวงจรโดยที่ว่าไปสั่งให้ magnetic เนี่ยทำงาน magnetic ทำงานปุ๊บก็จะจ่ายไฟภาคกำลังเนี่ยไปให้กับไดโอด นะครับแล้วก็จ่ายไดโอดก็จะมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีไฟมาแล้วอันน่ะมีไฟ ดี ซี มาแล้วเป็นไฟ ดี ซี นะครับตรงนี้ที่จะไปต่อให้ switching อ่ะก็คือสองร้อยกว่าโวลต์แต่ไปผ่าน capa อะไรมันก็ได้สามร้อยกว่าโวลต์ประมาณนั้นนะครับผมก็ไปต่อเข้า switching ก็ทำให้เกิดการชาร์จ ในตอนคืนนะครับผมตอนที่เราใช้งานตอนที่เราใช้งานแบตเตอรี่ที่ว่ามันเหลือ ลดลงมาเหลือห้าสิบโวลต์เนี้ย แล้วพอปุ๊บ พอมันชาร์จพอมันชาร์จแบตเตอรี่ไปจนถึงห้าสิบสองโวลต์ตามที่เราตั้งไว้ พอมันชาร์จเป็นห้าสิบสองโวลต์นะครับผมอันนี้ผมก็จะเพิ่มโวลต์ขึ้นไป พอมันชาร์จไปเรื่อยๆถึงห้าสิบสองโวลต์ปุ๊บนะมันก็จะตัดการชาร์จ เห็นไหมครับพอถึงห้าสิบสองโวลต์มันจะตัดการชาร์จไม่ติดก็เด้งขึ้นมาไฟก็ไม่ถูกจ่ายที่ไดโอดไม่ถูกจ่ายไปที่ ที่ switching นะครับผม นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะของการทำงานมันก็คือ ต่ำ ต่ำถึงห้าสิบโวลต์ ตามที่เราตั้งไว้อ่ะเนี่ยพอต่ำถึงห้าสิบโวลต์ปุ๊บ มันก็จะต่อ ต่อก็คือว่ามันก็จะ ปล่อยไฟบ้านไปชาร์จให้เรา อ่ะพอไฟบ้านชาร์จให้เราปุ๊บไปจนถึงห้าชาร์จโวลต์มาจนถึงห้าสิบสองโวลต์ ปุ๊บ อ่ะมันก็หยุดชาร์จ มันก็เลิกชาร์จนะครับผมแล้วพอตอนเช้ามาพอตอนเช้ามา เอ่อแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ก็จะถูกชาร์จปกติโดยแผงโซลาร์เซลล์ นะครับผมแบตเตอรี่ก็จะถูกชาร์จปกติโดยแผงโซลาร์เซลล์ก็จะชาร์จจนเต็มห้าสิบหกโวลต์ก็จะอันนี้ไปอันนี้เป็นระบบช่วยแล้วบางคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดกลางวันนะตัวนี้ทำงานด้วยแผงชาร์จอยู่ด้วยอ่ะมันไม่มีปัญหาครับเพราะมันมีไดโอดบล็อกอยู่แล้ว มันไม่มีไดโอดบล็อกอยู่แล้วแล้วตรงนี้ ชุดที่จะจ่ายไปหา switching เป็นภาคไฟ D ภาคไฟ ดี ซี คือไฟ ดี ซี เนี่ยถ้าตรงไหนที่มีแรงดันเยอะกว่ามันก็จะใช้ตรงนั้นชาร์จแล้วพอมันชาร์จถึงห้าสิบสองโวลต์ตัวนี้ก็จะตัดการชาร์จออกไป ก็คือมันเป็น ชุดผสมไฟอีกชุดหนึ่งที่เข้าไปผสมไฟให้ switching ช่วยจ่ายไปชาร์จแบตเตอรี่ให้เรา นะครับผมประมาณนั้นครับเวลาการทำงานของมันนะครับผมก็ ผมอาจจะพูดไม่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 เคลียร์หมดทุกอย่างแต่ แต่ ถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามกันนะครับผม <laughs> แต่ระบบนี้มันใช้งานได้ใช้งานได้ดีและได้จริงเพราะผมใช้อยู่ที่บ้านนะครับผมใช้มาสองปีกว่าแล้วนะครับผมอันนี้ก็ทำไปติดตั้งให้ลูกค้า แล้วก็ แต่อย่างที่บอกครับผมว่าอุปกรณ์จะต้องเป็น switching นะครับตัวเป็นตัวรับไฟ นะครับเป็นตัวรับไฟคือ switching นะครับผม switching แล้วก็ไปจ่ายให้ เอ็ม พี ที แล้วก็ไปชาร์จแบตเตอรี่อีกทีนะครับผม โอเคนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ ก็เดี๋ยวถ้าไปติดตั้งเสร็จก็จะ มาถ่ายดูอีกอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับผมว่าติดตั้งแล้วมันเป็นแบบไหนแบบยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคการทำงานมันก็จะมีประมาณนี้คือแบตเตอรี่ต่ำจนถึงห้าสิบโวลต์ตามที่เราตั้งไว้มันก็ปล่อยไฟบ้านเข้าไปช่วยชาร์จนะชาร์จมาถึงห้าสิบสองโวลต์ตามที่เราตั้งไว้เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันชาร์จเต็มเราต้องการให้มันชาร์จแค่เลี้ยงแบตเตอรี่ไม่ให้แบตเตอรี่ น็อคหรือไม่ให้แบตเตอรี่ถูกดึงลึกจนเกินไปนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับผม พอถึงห้าสิบสองโวลต์ตามที่เราตั้งไว้มันก็ตัดเช้ามามันก็ชาร์จของมันปกตินะครับผม โอเคนะครับการทำงานของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ